สวัสดีครับ ผมณัฐ ชยพัทธ์นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเล็กน้อย เนื่องจากว่ามีโอกาสพอดีนะ สิ้นเดือนนะก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการฝากเงินออมเงินนะ เข้าแอปพลิเคชัน Hello Gold นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชัน Hello Gold เนี่ยผมได้ทำคอนเทนต์วิดีโอเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในรายการพอร์ตคนดีนะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ไปชมก็สามารถที่จะคลิกนะครับ ชมย้อนหลังได้นะครับสิ้นเดือนนะครับก็ทำรายรับรายจ่ายเป็นปกตินะครับทุกเดือนมาสังเกตเห็นว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยที่มีการกักตัวนะครับอยู่ที่บ้านเนี่ยอยู่ที่ห้องเนี่ยมีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างมากเลยนะครับหลังจากที่ทำรายรับรายจ่ายเนี่ยก็รู้ว่าเราฟุ่มเฟือยไปกับอะไรบ้างนะค่อยๆแก้ไขปรับปรุงกันไปเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่ว่าจะหาเงินมามากขนาดไหนถ้ายังใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนี่ยผมว่ามันก็เสียสมดุลแน่นอนนะครับสักวันหนึ่งจะไม่มีกินไม่มีใช้แน่นอนนะครับยิ่งเศรษฐกิจช่วงนี้ด้วยก็ต้อง save ตัวเองนิดนึงนะครับทั้งสุขภาพแล้วก็การเงินนะครับต้อง save ทั้งคู่เลยนะไม่ว่าจะใช้จ่ายเงินมากขนาดไหนแต่ละเดือนก็จะต้องมีการวางแผนการออมนะครับผมก็เน้นย้ำเสมอนะครับว่าการออมเงินเนี่ยไม่จำเป็นต้องฝากไว้ในธนาคารนะเราก็ต้องมีการกระจายนะครับสินทรัพย์ของเราความเสี่ยงของเราเองนะครับกระจายออกไปหนึ่งในนั้นที่ผมได้ทำการกระจายก็คือการออมในรูปแบบของทองคำนะครับเช้าวันนี้นะครับทองคำก็ผมดูจากราคา Gold Spot นะครับก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ชี้วัดอย่างดีเลยนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยมันก็ยัง ยังไปได้นะยังคงยังคงไปได้อยู่นะครับเนี่ยราคาปัจจุบันนะครับส่วนเนี้ยผมก็ไม่ได้ไปโฟกัสกับมันมากนะครับว่าราคาจะขึ้นจะลงเราขอแค่มีการออมเงินในรูปแบบของซื้อทองคำเอาไว้แค่นั้นก็อุ่นใจแล้วแอปพลิเคชันที่ผมเคยแนะนำเนี่ยก็คือเจ้า Hello Gold เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ นะครับวันนี้ก็จะมาออมนะครับเป็นวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเก้านะครับก็จะมาออมปกติทุกเดือนแผนของผมก็จะถูกสร้างในตัว Smart Server ผมก็จะเติมเงินเข้าไปนะครับใน Smart Server แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องเติมเงิน ลงไปในแอปพลิเคชัน Hello Gold ก่อนนะครับก็มาที่เมนูนี้ครับนี่เลย มันจะมีเมนูฝากเงินอยู่ใช่ไหมฝากเงินนะครับผมก็จิ้มเข้าไปนะครับ ก็มันให้ระบุจำนวนเงินผมก็ระบุไปเลยนะครับผมจะออมสักเท่าไหร่ดี สมมุติผมจะออมสัก สองหมื่น นะครับหรือว่า สามหมื่น ใส่ สองหมื่น แล้วกันนะครับเลือกเป็นรูปแบบการชำระเงินเป็น คิว อาร์ Code นะตรงนี้ มันก็จะสะดวกนะแล้วก็กด ยืนยันไปเลยนะครับ นี่ สิ่งที่ได้มานะครับมันก็จะเป็น คิว อาร์ Code อ่ะตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้สามารถที่จะสแกนนะครับผ่านแอปพลิเคชันอ่า Mobile Banking ฝากเงินเข้าไปเดี๋ยวผมก็จะใช้วิธีการแคปจอนะครับ แคปแคปหน้าจอไว้นะแล้วก็ไปเปิดแอปพลิเคชันนะประมาณนี้ เห็นไหมก็กดยืนยันไปนะครับ หลังจากที่ฝากเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมี ข้อความนะครับแจ้งขึ้นมาอ่ะแบบนี้ครับก็จะมีข้อความแจ้งขึ้นมานะแล้วก็เป็นเมลนะครับมีอีเมลด้วยเมื่อสักครู่มันจะมีตัวแจ้งเตือนของทางแอปพลิเคชัน Hello Gold นะเด้งขึ้นมาด้วยนะครับแต่ว่าผมไปกดปิดซะแล้วนะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Hello Gold อีกรอบนึงอ่ะนี่ก็จะเห็นว่ามันมีเงินฝากเข้ามานะครับในแอปพลิเคชันนะครับเป็นเงิน สองหมื่น บาทนะครับแบบนี้เราก็ใช้วิธีการโยกเงินตรงนี้ครับไปที่ Smart Saver นะครับที่เราสร้างเอาไว้นะผมก็จะเปิดเมนู Smart Saver ขึ้นมานะสมมุติผมเลือกเป็นแผนตัวนี้แผนทั่วไปนะแผนตัวนี้ผมเพิ่งสร้างนะครับสร้างเพิ่มขึ้นมา วิธีการก็คือกดที่ปุ่มตรงนี้เลยเพิ่มแผน ก็จะเติมเงินต้องการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าในแผนนี้หรือเปล่านะครับเราก็กดตกลงไปก็ยืนยันอีกรอบหนึ่งนะ กดใช่นะครับตรงนี้ครับ นี่ แค่นี้เองครับก็จะมีเมลแจ้งเตือนมาด้วยนะครับว่า คุณได้โยกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้า Smart Saver แล้วเดี๋ยวผมทำให้ครบทั้งสองแผนเลยนะครับเพราะว่าใส่ไป สองหมื่น เนาะ ก็เรียบร้อยครับผมก็ ทำการ โยกเงินที่ฝากไปเมื่อสักครู่เข้าแผน Smart Saver ครบหมดแล้วนะอันนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างนะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้เห็นเป็นภาพจริงนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยฝากเงินยังไงนะครับแล้วก็ออมเงินยังไงบริหารจัดการเงินยังไงนะอาจจะมองว่ามีการใช้เงินฟุ่มเฟือยนะในแต่ละเดือนอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างนะครับได้ถูกวางแผนนะครับได้ถูกจัดสรรเงินไว้ล่วงหน้าแล้วนะวางแผนล่วงหน้าไปก่อนแล้วก่อนจะใช้เงินนะครับขอให้สิ่งสิ่งนี้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการจะบริหารจัดการเงินไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรนะครับได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ยถ้าเพื่อนๆบริหารจัดการเงินเป็นนะครับสักวันนะครับเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับในการบริหารจัดการเงินนะมีเงินมากพอนะครับที่จะไปต่อยอดอะไรต่างๆอีกมากมายนะหวังว่าในวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังนะก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะใครที่ยังไม่ได้ดูคอนเทนต์ก่อนหน้านี้สามารถย้อนเข้าไปดูในช่องของผมเลยนะครับคนดีสตูดิโอนะครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับตัวผมเองแล้วก็ทีมงานก็จะพยายามพัฒนานะครับให้ดียิ่งขึ้นนะครับหากมีข้อแนะนำติชมก็สามารถที่จะทิ้งเอาไว้นะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีเนื้อหาอะไรที่อยากให้ทำเนี่ยก็สามารถที่จะ ทักส่วนตัวเข้ามาผมได้เลยนะครับก็ยินดีนะครับรับฟังทุกคำแนะนำติชมนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ